สวัสดีครับผมปลั๊กนะครับจากเพจศิลปลั๊กวันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งครับหลังจากที่เจอกันในคลิปก่อนในหัวข้อเรื่องทัศนธาตุนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมากันในหัวข้อที่แยกย่อยออกมาจากทัศนธาตุครับนั่นก็คือทัศนธาตุลำดับที่หนึ่งครับนั่นก็คือจุดครับถ้าพูดถึงคำนี้เนี่ยเราก็จะมีความหมายหรือว่าความเข้าใจของตัวเราเองอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าให้เราอธิบายลึกลงไปว่าจุดเนี่ยมีลักษณะ detail หรือว่ามีความหมายอย่างไรเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควรแต่ก็ ไม่ได้ยากเกินความสามารถแล้วครับก็เลยอยากจะทำคลิปนี้เนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าจุดนี้มีลักษณะยังไงแล้วก็มีความหมายยังไงครับจากที่ผมไปหาเนื้อหามาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าจุดมีเนื้อหาแล้วก็ detail ที่มากพอสมควรทั้งทั้งที่เป็นทัศนธาตุที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรครับก็แค่จุดก็ตามความเข้าใจเราเลยครับก็คือจุดจุดแค่นั้นเลยแต่เมื่ออธิบายให้เห็นภาพแล้วก็ detail ที่ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าจุดมีลักษณะเฉพาะตัวที่สำคัญมากๆก็คือจุดเป็นทัศนธาตุที่เล็กที่สุดครับและก็ไม่มีความกว้างความยาวความหนาความลึกก็คือมีมิติเป็นศูนย์ครับนี่ครับอันนี้คือ keyword ที่สามารถอธิบายความหมายของจุดได้ดีที่สุดนั่นก็คือจุดเนี่ยเป็นทัศนธาตุที่เล็กที่สุดแล้วก็มีมิติเป็นศูนย์ครับจะมีตำแหน่งได้ก็ต่อเมื่อมีพื้นที่ว่างมารองรับครับจุดปากกาเนี่ยจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่มีกระดาษมารองรับอันนี้แหละครับคือตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นภาพง่ายๆว่าจุดต้องอาศัยพื้นที่ว่างในการรองรับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีมิติหรือว่ามีรูปร่างรูปทรงขึ้นมานะครับจุดสามารถนำไปใช้ได้มากมายครับทั้งที่เป็นทัศนธาตุที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับแต่จุดเนี่ยถือว่าเป็นทัศนธาตุที่สำคัญมากๆทัศนธาตุหนึ่งครับเพราะว่าเป็นต้นกำเนิดของทัศนธาตุอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นเส้นรูปร่างรูปทรงพื้นที่พื้นผิวแสงเงาต่างๆครับเป็นต้นกำเนิดที่ก่อให้เกิดทัศนธาตุอื่นๆต่อไปครับความหมายของจุดก็จะประมาณนี้ครับไม่ได้เข้าใจยากแต่ก็แอบมี detail แล้วก็ความซับซ้อนเล็กน้อยครับแต่ก็ไม่เกินความเข้าใจเราหรอกครับเมื่อเรารู้ความหมายของจุดแล้วเนี่ยแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าจุดเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างโดยหลักๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้สองลักษณะใหญ่ๆนะครับก็คือลักษณะที่หนึ่งเนี่ยใช้เป็นการแสดงความงามของรูปและก็มิติครับลักษณะที่สองเนี่ยจุดเนี่ยสามารถใช้ในการเป็นจุดรวมสายตาของภาพครับเรามาขยายความกันดีกว่าลักษณะแรกนะครับจะเป็นการใช้เพื่อแสดงความงามของรูปและก็มิตินะครับเป็นการนำจุดเนี่ยมาแสดงความงามของรูปโดยการจัดกลุ่มกันให้มีค่าน้ำหนักอ่อนแก่นะครับมองเห็นเป็นลักษณะของเส้นรูปร่างทรงแสงเงาพื้นผิวที่หลอมรวมกันแล้วเนี่ยจะกลายเป็นองค์ประกอบของภาพในงานจิตรกรรมที่สร้างสรรค์โดยการใช้จุดนะครับบางครั้งนะครับเราก็สามารถใช้จุดเนี่ยเพื่อเป็นการแสดงลักษณะเฉพาะของธรรมชาติได้ครับไม่ว่าจะเป็นหินทรายกรวดหรือว่าจุดบนสิ่งมีชีวิตต่างๆหรือว่าพืชนะครับ ลักษณะที่สองเนี่ยจะเป็นการใช้จุดนะครับเพื่อเป็นการกำหนดจุดรวมสายตาของภาพนั่นเองครับในส่วนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าจุดรวมสายตาของภาพเนี่ยเป็นยังไงให้อธิบายง่ายๆก็คือเหมือนเป็นการกำหนดทัศนียภาพในการมองครับว่าเราจะมองอะไรเป็นลำดับแรกครับและก็อีกอย่างที่สำคัญคือมันสามารถแสดงระยะวัตถุนะครับให้อยู่ใกล้กลางไกลได้ครับและก็ทำให้ภาพเนี่ยมีมิติมากขึ้นนั่นเองครับหลักๆง่ายๆก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหมล่ะครับว่าจุดเนี่ยเป็นทัศนธาตุเล็กๆนะครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่นแต่ก็เมื่อนำมาใช้อย่างถูกวิธีเนี่ยก็จะสามารถสร้างงานทัศนศิลป์ได้มากมายเลยครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมีตัวอย่างผลงานครับที่เกิดจากจุดนะครับโดยจะใช้จุดในลักษณะแรกนะครับก็คือแสดงความงามของรูปและก็มิติครับ นี่ แป๊บนึงนะครับ เปิดให้ดู อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ผมเรียนนะครับก็เลย ถือโอกาสนี้ในการมามาแสดงให้เห็นเลยครับว่าจุดเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนี่ครับ เห็นโบเนี่ย จุด เคเห็นโบ เห็นแหละโอเคก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับว่าจุดเนี่ยอาจจะเป็นทัศนธาตุพื้นฐานง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถนำจุดไปใช้ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ชำนาญแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถนำไปต่อยอดและก็สร้างสรรค์ผลงานได้มากมายเลยครับในส่วนนี้เนี่ยผมอยากจะเน้นย้ำเลยนะครับว่าทัศนธาตุเนี่ยเป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ง่ายๆง่ายมากเลยครับคือแทบจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยแต่ มันสำคัญมากๆครับส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าทัศนธาตุเนี่ยนอกจากจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญแล้วเนี่ยมันยังเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆครับที่จะสามารถนำไปต่อยอด ให้เกิดงานศิลปะที่งดงามและก็มีลักษณะเฉพาะของตัวเองได้มากมายนะครับดังนั้นก็อยากจะเน้นย้ำว่า เราเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับทัศนธาตุเหล่านี้มากๆเลยครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราสร้างงานศิลปะเนี่ยสุดท้ายเราก็ไม่พ้นที่จะใช้งาน ทัศนธาตุเหล่านี้ครับวันนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับต้องขอบคุณนะครับที่ดูมาจนถึงณเวลานี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ